สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก๊งชูการ์ฟรีของเราเนี่ยมากันน้อยมาก
ดีว่าแม่ไม่ตอบกูด่าเตือน
เพราะแต่ละคนนี่แบบ
คนชอบ
ไม่สบายนี่ตอนนี้เนี่ยเหลือกันอยู่แค่เนี่ย
แรงแรง
หกชีวิต เหลือกันแค่หกชีวิตน่าสงสารมากเลยอ่ะ
วันนี้เพื่อนเหลือห้า
ห้า
ตกเลข
ห้าชีวิตตกเลข
หกชีวิตคือใครเนี่ย
หกชีวิตก็คือไอ้ปิงแต่ปิงมาไม่ใช่หรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือเปล่า
กลับบ้านกันเร็ว
วันนี้กลุ่มเราเงียบเหงามากปลายปวด
วันนี้แก๊งเราจะกลับบ้านกันหมด
ปลายปวดท้องตาขาเดียม ขาบวม
ปิ๊งหาผัว
ปิ๊งหาผัววันนี้มันเกิดผัวเขานะคะเขาไม่มาโรงเรียนนะคะเพราะว่าเขาจะไป
เออ อย่าลืมอย่าลืม
featuring กัน
Happy birthday
เอ้ยวันนี้มันเกิดอะไรกันด้วย
เออจะมาปะ
มาไม่รู้เมื่อกี้ไม่ถามว่ามันอยู่ห้องไหนกันวะ
แต่กลุ่มเรารู้สึกว่าตอนนี้มันแบบ
คือเป็นดราม่าสุดๆอะ
วันนี้นะคะชีวิตแบบ
ใช่ รู้สึกหดหู่รันทดรู้จิตใจแบบพูดแล้วแบบมันจะร้องไห้อ่ะ
อย่าร้องอย่าร้องวันนี้วันนี้แก๊งชูการ์ฟรีของเราก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ
แต่ป่วยทุกคน
แล้วก็เหลือตากล้องด้วยหนึ่งคนอ่ะตากล้องตากล้องอ่ะถ่ายตากล้องนิดนึงตากล้องนิดนึงนะคะ
ตากล้องค่ะ
วันนี้ตากล้องไม่เคยออกกล้องเลยนะคะ
ได้แต่จับกล้องอย่างเดียวอ่ะ
วิชาต่อไปเราก็เป็นการเรียนวิชา
ทาสี
เพิ่มเติมเป็นวิชาที่อย่าได้พูดถึงกูได้สิบสี่เองไม่พอใจกูต้องได้สิบแปด
เรื่องเรื่องของเรื่องมันเครียดมันเครียดเรื่องของเรื่องมันเครียดก็คือคนได้เยอะกว่ามันไง
เฮ้ย ปวดขี้อ่ะ
จบปะ
กินข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วปวดขี้อ่ะ
ไม่เป็นไรต้นเตย
ลูกตาลได้ไหนนะคะลูกตาลได้เท่าไหร่นะ
สี่
ผ่านปะ
ผ่าน
เอาก็ผ่านไงจะคิดอะไรอ่ะมี
เคลียร์ไม่ได้ต้องได้มากกว่านี้กูต้องได้สิบเก้า
เหรอ
เย้ตัวเองเปิดช้ามาก
ก็อีฟ้ามัวแต่มองกูอยู่นั่นแหละ
เอาเราจะช้าได้แบบ
เออมึงไม่มีหัวสมองคิดเองเหรอทำเองไม่เป็น
นั่งทำเองอยู่คนเดียวนั่งทำเองอยู่คนเดียวไม่เคยเลยจะเหลือบตาไปมองคนอื่นนะ
อยู่กันห้าคนนี่ดังทั้งห้อง
เล่นเกมอะไรต้องใช้สมองนะเกมเนี้ย
บีแพนด้า
ก็เล่นเกมอะไรที่มันต้องใช้สมองไง
อย่าเปิดแสบตายพี่บิงขอไลน์ได้ปะ
นี่ฟังเพลงนี้ก่อนนี่
ขอไลน์ได้ปะเล่นหมดแอปคู่ปะใช้ไอโฟนด้วยล่ะ
ไหนเอามาดูดิเอามาเบิ่งซิ
แม่ขอดูหน่อยดิ
เอ้ยฟัง
ขอดูหน่อย
ขอดูไม่เล่นขอดูขอดูขอศึกษา
โอ้ยพี่บิงไฮโซขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยพี่กิ๊กใช้ ไอโฟน สี่แล้วนะเว้ยใครจะแบบคุยอะไรแชทวัตตรงวัตแอปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ของจีนแดง โอ้ยไม่จีนแดงจีนแดงปะเนี่ย
เออใช่
จีนแดงเหรอ
อืม
ดูก็รู้เลยมันจะเป็นตัวหนังสือแบบนี้เห็นปะล่ะ
เฮ้ยมีสี่แป้นอะ
ก็คือของปลอมนั่นเอง
เฮ้ยมีสี่แป้นอะ
ของปลอมราคาเท่าไหร่
อ่ะคือเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดู
พันกว่า
อุ้ยตาย
นะ
ไม่มีสี่แป้นอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูนี่ การสังเกตนะคะ ว่าจะเป็นของแท้หรือไม่แท้เรา เราต้องแกะอันนี้ก่อนนะ
อุ้ยแต่ไม่ค่อยเหมือนของแท้เลยนะมึง
แต่เหมือนกันเป็นเป็นกรอบเกรดเอเลยเนี่ยจะบอกให้
พี่บิงก๊อปเกรดเอราคาเท่าไหร่
พันกว่าจ้ะ
นี่
ของปลอม
พันประมาณพันห้า
พี่ซิมกี่ซิม กี่ซิม
ซิมเดียว
ซิมเดียว ดูดูดูทีวีได้หรือเปล่าจะหาเสาอากาศก่อน
นี่ก็
ไม่เอา
นี่นี่ เราเนี่ยตอนนี้นะเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าของระหว่างของแท้กับของไม่แท้เนี่ยมันเป็นยังไงแต่มันก๊อปเกรดเอมาก
เฮ้ยไอ้นี่ไปไหนไปดาเนย อุ้ย
ไปห้องน้ำมั้งแม่
จริง มันเป็นการก๊อปเกรดเออะ
ห้องน้ำมั้งแม่
จริงปะเนี่ย
โอ้โหแหลกด้วย
ไม่รู้อ่ะ
เหี้ยมีเกมฮังกี้เบิร์ดด้วยกูขอดูก่อน
นี่อยาก
โอ้โหดูภาพหน้าจอโอ้ยแจ่มแล้ว
รายการปะล่ะรายการปะล่ะนวัดได้อย่างนี้ปะล่ะ
มึงต้องจิ้มแรง
นี่ไงไอ้ที่เบิร์ดจะเป็นแบบ
เล่นได้ด้วยอ่ะ
นี่
น้ำหนักเท่ากันไหมวะนี่หนัก
อันนี้เบากว่า
Angry Bird จีนน่ะ
อันนี้เบากว่า
Angry Bird จีนนี่นี่เราเราตอนนี้นะคะเรากำลังจะเล่น Angry Bird จีนของจีนกัน
โอ้นี่มันสตีฟจีนนี่หว่าเนี่ย
ไอ้ฟ้ามึงอย่ามาประจานกูได้ไหมเนี่ย
โอ้ชอบเลยเนี่ยเล่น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 เลยเล่นเลย
เรื่องแบบ
นี่ Angry Bird จีน
นี่ปลาปลา ทำไมไม่ไปวะ
จะมีแฟนนานแล้ว
หุย
เลยเลยเลย
เล่นได้นะมึง พี่บิงจริงอ่ะ
คนนี้ไม่อยากเป็นแฟน
ภาษาจีนด้วย
ใช่แบบเออ
คนนั้น
เอาเลยห้าบาท
แต่ก็ถ่ายรูปกระหลวดเนี่ยนะไม่น่าเลย ไม่ได้น่าพิรมเท่าไหร่เลยนะพูดตามตรง
หายใจละลาย
เอามาห้าบาท
ฟ้าเอ้ยตาล
ดีดีดี ต่อห้าที่ไม่ไม่ได้
ตาลกล้องนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
กล้องหน้าได้ปะ อุ้ยกล้องแม่งโคตรเหมือนจริงเลย
ไหนดิ
โอ้โหก็
พันกว่าพันกว่า
ก็เฟกปะมันมันมันก็
มันมันมัวมัวมากกว่า
มันมัวมัวมากกว่ามันเลยดู
มันมัว
โอ้โห ดูหน้าสิสามร้อยหกสิบองศาดีกว่านะอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยน่าเกลียด
อุ้ยแต่ดั้งโด่งจังเลยอะมึง
ไม่อยากเป็นแฟนคนไหน
อีตาเดี๋ยวพ่อก็ตกใจ อุ้ยน่าเกลียดมึง
มึงเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขามาเปิดนะแล้วก็จะบอกว่านี่คือแฟนของลูกใช่ไหมแต่งงานกันเลย
เอ้ยอยู่ข้างอยู่ข้างอยู่ต้นต้นค่ะ ลูกตัด
ลูกตาล บิงนี่สงสัยชอบผู้หญิงสวยๆ
พี่บิงหลบดิ น่าเกลียดด้วยล่ะลูกเนี้ย
อ่ะก็ลบไปสิ
Love Love อันนี้คือคือของใครอ่ะเตย
ๆปวดขี้หายเลย
ของมึงเหรอ ฮะ
ของโลด
เออเดี๋ยวนะ
อ๋อนะโนด
แล้วเปลี่ยนอะไรแบบนี้แบบไอโฟนแบบเนี้ยทำไงวะ